สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับมิ้งอีกแล้วนะคะกับ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับมิ้งแล้วนะคะ กับรายการเดี๋ยวทำให้ดูค่ะ ก็คือวันนี้ค่ะเราไม่ได้มากับพี่แตง แต่ว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษ นั่นก็คือ
สวัสดีค่ะ ชื่อดีจังนะคะ
ใช่ พี่จังก็เป็นหนึ่งใน
ทีม Environman เหมือนกัน
ใช่ ในช่วงโควิดอะค่ะ เราไม่สามารถจะใช้แก้ว reuse
ได้คือเราอะพกกันไปทุกที่แหละ
เหล่านี้ได้
แต่ว่าเวลาไปร้านเขาก็จะไม่รับไม่มีนโยบายออก่มาว่าให้พนักงานน่ะรับแก้วได้แล้ว
มาตรการใช
การแพร่เชื้อการติดเชื้อสัมผัสเชื้ออะไรเงี้ย
อืม เชื้อโควิดใช่
แต่จริงๆอะนักวิจัยจาก หนึ่งร้อยสิบเก้า คนจาก สิบแปด ประเทศเขาวิจัยมาแล้วเนาะว่าเชื้อเนี่ยมันไม่ได้ติดกันผ่านแก้วน้ำที่เราพกอย่างนี้เนาะ ใช่ แต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องล้างให้มันสะอาดก่อนที่จะไปร้านใช่
ไป ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ เราจะไปทำอะไรกัน ทุกคนต้องติดตามค่ะ
ต้องคอยดูนะคะว่าเราจะเอาแก้วนี้ไปทำอะไรกัน
อืม
โอเค บ๊ายบาย
หลังจากการที่เรารับแก้วมาแล้วเนาะ เราใช้เสร็จแล้วอะไรเงี้ย เราพอที่จะนึกจุดจบของมันออกอยู่ประมาณสามอย่างหลักๆ ก็คือหนึ่งนะคะ ไปจบอยู่ที่หลุมฝังกลบในกรณีนี้เนี่ย มันจะเกิดขึ้นเนื่องจากเราเอาไปทิ้งในถังขยะรวม คือเราไม่ได้แยกทิ้งนั่นเอง อย่างที่สองก็คือถ้าเราเก็บกลับมาแล้วเราแยกทำความสะอาด แล้วเอาไปขายให้ซาเล้ง เจ้าแก้วใบเนี้ยค่ะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ไปเกิดใหม่เป็นของชิ้นอื่น ก็คือผ่านกระบวนการรีไซเคิลนั่นเองเนาะ อย่างที่สามนะ เราจะนำมันไป DIY เป็นของใช้ต่างๆ อย่างเช่นเป็นที่ใส่ดินสอปากกา อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยง่ายๆเลย เบสิกในวันเนี้ย เราจะเอามันไปทำเป็นกระถางต้นไม้สำหรับคนขี้เกียจกันซะหน่อยนะ
มีปากกานะคะ มีน้องเชือก มีคัตเตอร์ แล้วก็มีน้องกรรไกรฉับๆ มีสำลี มีแก้วสองใบ มีดินนะคะ มีดิน มีต้นไม้
ขั้นแรกนะคะ เราจะเอาแก้วใบเล็กมาซ้อนในแก้วใบใหญ่เนาะ แล้วเราก็จุดตำแหน่งไว้เพื่อที่จะเจาะรูนะคะ ทั้งที่แก้วใบข้างนอกแล้วก็แก้วใบข้างในเลย ซึ่งเราก็จะเล็งให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันหรือตำแหน่งเดียวกันมากที่สุดเนาะ เราก็จะจุดทั้งสองด้านตามแบบที่เราทำในนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจุดที่ก้นแก้วใบเล็กนะคะ ใบข้างในเนาะ เพื่อที่จะเอาไว้เจาะรูใส่สำลีกันนะคะต่อไปนะคะ เราก็มาเจาะรูกัน เอาแก้วสองใบ <laughs> ที่ซ้อนกันไว้ตอนแรกออกมาก่อนเนาะ
<laughs> ในรูปน่าจะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เพราะว่าคัตเตอร์ไม่คมนะคะ ซึ่งคิดว่าถ้าใครมีที่เจาะกระดาษอาจจะใช้ที่เจาะกระดาษได้อยู่นะ แล้วก็เอากรรไกรหรือปากกาก็ได้ค่ะ มาทำมาหมุนหมุนตรงรูอะค่ะ ให้รูมันกว้างขึ้นเพื่อที่จะเตรียมสอดเชือกนะคะ แล้วก็อ๋อแก้วใบเล็กนะคะ จะต้องเจาะรูที่ก้นมันด้วยเนาะ เพราะว่าเพื่อที่จะให้น้ำอะค่ะ เวลารดแล้วมันไหลลงมาที่แก้วใบใหญ่เนาะโอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ เตรียมเชือกหรือว่าสำลีนะคะ ที่เป็นแบบคล้ายๆในรูปเนาะ ยัดลงไปในแก้วใบเล็กนะคะ พอเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็เอาแก้วไปซ้อนกัน มันก็จะได้แบบที่เห็นอยู่ในรูปนะคะ ซึ่งเวลารดน้ำไปแล้วเนี่ย น้ำมันก็จะไหลผ่านสำลีหรือว่าเชือกอันนี้แหละค่ะ ลงมาข้างล่าง ต่อไปนะคะ เอาเชือกที่เราเตรียมไว้นะคะ มาร้อย ซึ่งอันนี้นะคะ เราก็ใช้เชือกที่ เอิ่ม เราได้มาจากการได้ของขวัญปีใหม่มาเนาะ แต่ว่าไม่ได้เอาไปทำอะไร เราเก็บไว้ ก็เลยเอามาร้อย โอเค ก็เริ่มจากการร้อยแก้วใบใหญ่ก่อนเนาะ ร้อยแบบนี้นะ โอเค มันก็จะได้แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาเชือกไปร้อยแก้วใบเล็กต่อจ้าโอเค ก็ประมาณนี้เลย มันก็จะแบบสามารถรูดเข้ารูดออกได้เนาะต่อไปนะคะ เอาต้นไม้ที่เราเตรียมไว้เนาะ มาใส่กระถาง จริงๆ ไอ้เจ้าต้นนี้เนี่ย มันก็น่าจะปลูกในน้ำได้แหละ แต่ว่าตอนเราซื้อมามันก็ปลูกในดิน แล้วก็โอเค เอาลงดินไปเลย อ่า ใส่ดินลงไปจ้า นี่เลย โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราผูกเชือก นี่ หรือจะผูกแบบไหนก็ได้ หูกระต่าย รูปอะไรก็แล้วแต่ทุกคนเลยจ้า อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ทะดา เลิศไหมล่ะ แล้วก็เติมน้ำซะหน่อย โอเค เดี๋ยวจะไปรดน้ำให้ดูนะคะทุกคน อ๋อ โอ้ รั่วนะจ๊ะ แก้วไม่ได้รั่วนะคะ แต่ว่าคนเทเด๋อเองค่ะ แง่ เสียดายน้ำ เออ เท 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 ขอโทษนะคะ ความทุลักทุเลนี้เพราะว่าถ่ายเอง <laughs> โอเค เออ แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นนะคะ เห็นไหมน้ำมันก็จะไหลลงมายันแก้วที่อยู่ด้านล่างนะคะ อันเนี้ยก็เป็นกระถางต้นไม้เวอร์ชันขี้เกียจเนาะนี่ ซึ่งเวลาเราไม่ได้รดน้ำเนี่ย สำลีเนี่ยมันก็จะยังให้ความชุ่มชื้นโดยการดูดน้ำขึ้นไปหล่อเลี้ยงดินข้างบน ต้นไม้ข้างบนอยู่เนาะ เราจะไม่ต้องเติมน้ำบ่อย โอเค บายทุกคน
กับ รายการ <laughs> มีรถเยอะมาก
ได้ยินเสียงไหม
ตลกอ่ะเออตลกดีนะ
เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้เป็นแบบเบื้องหลังเหรอ
โอเค
แต่อย่างน้อยมินก็พกแก้วเอ้ยพกไม่ใช่พกหลอด
เออเราพกเราพกหลอด ใช่เราพกหลอดกันมา
กาแฟแก้วพลาสติกมา เพราะว่าเขายังไม่รับนะคะทุกคน อืม